สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของความร้อนและอุณหภูมิกันค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ คุณครูขอถามนักเรียนหน่อยว่าความร้อนและอุณหภูมิเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันไหมคะ
เป็นสิ่งเดียวกันค่ะ
อ่าเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าถ้าความร้อนมากอุณหภูมิก็จะมากไปด้วยค่ะ
อ่าก็ยังมีนักเรียนเนี่ยที่ยังสงสัยแล้วก็ยังไม่แน่ใจในคำตอบนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความร้อนและอุณหภูมิเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันพร้อมๆกันเลยเนาะ อย่างแรกนะคะเอ่อคุณครูเนี่ยจะ
ค่ะ
มีการทดลองให้นักเรียนได้ดูกัน ก็คือเป็นการทดลองเกี่ยวกับการต้มน้ำของบีกเกอร์บีกเกอร์หนึ่งนะคะอ่าโดยคุณครูนะคะจะใส่สีผสมอาหารลงไป เพื่อนักเรียนจะได้เห็นการเคลื่อนที่ของน้ำนะคะ ได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะ เมื่อคุณครูให้ความร้อนแก่ บีกเกอร์นี้เข้าไปนะคะ อืม อ่านักเรียนสังเกตเห็นการเคลื่อนที่ของ อ่าการเคลื่อนที่ของ สีผสมอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
สีผสมอาหารมีการกระจายตัวได้รวดเร็ว
อืม
ค่ะ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือโมเลกุลของน้ำเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนเนี่ยนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่ที่เร็วเนาะ เมื่อโมเลกุลได้รับความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้สสารหรือตัวโมเลกุลเนี่ยเกิดการสั่นและการขยายตัวมากขึ้นค่ะ โดยสิ่งเนี้ยนะคะ เราจะเรียกว่าพลังงานความร้อนนั่นเอง อ่า โดยพลังงานความร้อนนะคะทำให้โมเลกุลเนี่ยเกิดการสั่นและเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ โดยโมเลกุลเนี่ยเป็นเพียงที่เป็นของแข็งนะคะ เมื่อได้รับความร้อนนะคะ จะเกิดการสั่น ส่วนโมเลกุลที่เป็นของเหลวและแก๊สเนี่ยนะคะ เมื่อได้รับความร้อนก็จะเกิดการเคลื่อนที่ โดยเมื่อพลังงานความร้อนมากขึ้นเนี่ยทำให้โมเลกุลเกิดการสั่นและการเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง จากที่เห็นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเนี่ยกลมๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของของแข็งเนาะที่มีการ ที่เมื่อได้รับความร้อนก็จะมีการสั่นเนาะคะอืมแต่ว่าถ้าเป็นของเหลวและแก๊สที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อได้รับความร้อนแล้วเนี่ยก็จะเกิดการเคลื่อนที่ที่เร็วมากขึ้นนะคะ อืม
ค่ะ
ต่อมานะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาดูในเรื่องของความหมายของความร้อนกันค่ะ โดยความร้อนนะคะก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง เมื่ออะตอมหรือโมเลกุลของวัตถุเนี่ยได้รับความร้อนก็จะเกิดการสั่นมากขึ้นนะคะ พลังงานจลน์ของวัตถุก็จะมากขึ้นทำให้วัตถุนั้นเนี่ยร้อนขึ้นนั่นเองค่ะ อืม
ครูขา
อ่า
คำว่าพลังงานจลน์นี่เป็นยังไงคะ
พลังงานจลน์ในที่นี้นะคะ ก็คือพลังงานในการเคลื่อนที่ของโมเลกุลในวัตถุนั่นเองค่ะ เมื่อวัตถุนั้นเกิดการสั่นเนี่ยก็จะเกิดพลังงานจลน์ขึ้นนะคะ พอพลังงานจลน์เนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้วัตถุนั้นร้อนขึ้น จนกลายเป็นความร้อนนั่นเองค่ะ อืม ต่อมานะคะมาดูความหมายของอุณหภูมิกันบ้าง โดยอุณหภูมินะคะก็คือค่าหรือปริมาณที่ใช้บอกระดับความร้อน สามารถบอกระดับความร้อนจากพลังงานจลน์ภายในวัตถุได้นั่นเองค่ะ ก็คือสสารที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยก็จะมีระดับความร้อนที่สูง และสสารที่มีอุณหภูมิต่ำก็จะมีระดับความร้อนที่ต่ำนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ การทดลองระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ ถ้าสมมุติคุณครูเนี่ยนำน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ มาผสมกันเนี่ยนักเรียนคิดว่าน้ำที่ได้ในแก้วตรงกลางเนี่ยนะคะ จากภาพเนี่ยนะคะ นักเรียนคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นระหว่างเมื่อคุณครูนำน้ำร้อนและน้ำเย็นมาผสมกันคะ
ผสมกันน้ำที่ได้น่าจะอุ่นขึ้นค่ะ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ คือน้ำที่ได้เนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อนใช่ไหมอ่ามันเป็นไปเพราะว่าเมื่อคุณครูนะคะนำน้ำเย็นและน้ำร้อนมาผสมกันนักเรียนจะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยวัดอุณหภูมิได้ค่าเดียวก็คือเนี่ยจากในรูปก็คือ สามสิบหก องศานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำร้อนเนี่ยได้ถ่ายโอนพลังงานความร้อนให้แก่น้ำเย็นค่ะทำให้อุณหภูมิของน้ำร้อนลดลง แล้วก็อุณหภูมิของน้ำเย็นเนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง เมื่อเรานำสสารที่มีอุณหภูมิเท่ากันเนี่ยมาสัมผัสเอ้ยอุณหภูมิต่างกันขออภัยค่ะ อุณหภูมิที่ต่างกันเนาะอ่ะมาสัมผัสกันเนี่ยนะคะ พลังงานความร้อนเนี่ยก็จะถูกถ่ายโอนจากสสารที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังสสารที่มีอุณหภูมิต่ำจนวัตถุทั้งสองเนี่ยนะคะ มีอุณหภูมิที่เท่ากันนั่นเอง อ่ะในการทดลองนี้นะคะ คุณครูก็จะสรุปได้ว่าอุณหภูมิมากกว่าก็จะสูญเสียความร้อนให้กับอุณหภูมิที่น้อยกว่าและต่ำกว่านั่นเองค่ะ และน้ำนะคะที่ได้ในที่นี้เนี่ยนะคะจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าน้ำร้อน แต่น้ำจะมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำเย็นนั่นเองค่ะ อืมอ่านักเรียนทราบกันไหมเอ่ยว่า ในการวัดอุณหภูมิเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือใดในการวัดอุณหภูมิคะ
เทอร์มอมิเตอร์ค่ะ
อ่าโดยในปัจจุบันนะคะมีการใช้เทอร์โมมิเตอร์เนาะมากขึ้นเลยเพราะว่าเราจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิตลอดใช่ไหมอ่าในที่นี้คุณครูจะยกตัวอย่างในเรื่องของประเภทของเทอร์โมมิเตอร์มาให้นักเรียนได้ดูคือสองประเภทนะคะ ก็คือจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบแท่งแก้วแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดนั่นเองอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องต้องรู้เนี่ยก็คือชนิดของเทอร์โมมิเตอร์นะคะ โดยชนิดของเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะคะ เราจะแบ่งตามหน่วยของอุณหภูมิค่ะ นักเรียนทราบไหมว่าหน่วยของอุณหภูมิเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ทราบค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างเอ่ย
มีเซลเซียส มีฟาเรนไฮต์ แล้วก็มีเคลวินค่ะ
อืมถูกต้องแล้วค่ะ โดยในที่นี้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างของแบบเซลเซียสมาให้ดูเนาะ เพราะว่ามันจะเห็นเอ่อได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบว่าปัจจุบันเนี้ยเขาก็ใช้ตัวเนี้ยเยอะเยอะที่สุดเลยนะคะ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์แบบเซลเซียสนั่นเอง จะมีการแบ่งสเกลเนี่ยหนึ่งร้อยช่องนะคะ แล้วก็โดยมาตรฐานในการกำหนดสเกลเนี่ยนะคะ เขาจะใช้จุดเยือกแข็งที่ศูนย์องศาเซลเซียส แล้วก็จุดเดือดที่มีหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ในการแบบเพื่อให้อ่านอุณหภูมินั่นเองนะ แล้วหลักการการทำงานของเทอร์โมมิเตอร์เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะมีของเหลวด้านใน ทราบไหมว่ามันคืออะไรคะ
ประหลอดไหมคะ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ มันก็คือประหลอดนั่นเอง แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยนะคะ เขาจะไม่ค่อยใช้ประหลอดแล้ว เพราะว่าประหลอดเนี่ยจะมีการขยายตัวเนี่ยได้น้อยกว่า แอลกอฮอล์นั่นเอง เพราะว่าเขาจะใช้แอลกอฮอล์แทนเนาะ อ่า ปัจจุบันนี้เขาจะใช้แอลกอฮอล์แทนนะคะ เขาก็เลยนำแอลกอฮอล์เนี่ยมาใช้แทนประหลอดนั่นเองค่ะ อ่ะ ด้านในเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหม โดยหลักการการทำงานเนี่ยคล้ายๆคลิปแรกที่คุณครูให้นักเรียนเนี่ยได้ดูเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของสีผสมอาหารเลย เมื่อได้รับความร้อนแล้วเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมว่าสีผสมอาหารนะคะ มีการเคลื่อนที่อย่างไรบ้าง
มีการเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ขยายตัวค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ คือเหมือนกันเลยเนาะ เมื่อเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ได้รับความร้อนแล้วเนี่ย แอลกอฮอล์ด้านในนะคะ เนี่ย ด้านในสีแดงๆนะคะ ก็จะเกิดการขยายตัวขึ้นนั่นเองค่ะ เส้นสีแดงก็จะสูงขึ้น โดยเราจะเรียกว่าความสูงของระดับแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ทำให้เราเนี่ยอ่านค่าของอุณหภูมิได้นั่นเองค่ะ อืม ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เส้นสีแดงมันน้อยลงเนี่ย แสดงว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี้ยอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้า เอ่อ เส้นสีแดงด้านในนะคะ แอลกอฮอล์ด้านในเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ แสดงว่าเราอยู่เอ่อนำเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยไปไว้ในอุณหภูมิที่สูงเนาะ และเราก็จะอ่านค่าได้ โดยในที่นี้คุณครูก็จะสรุปได้ว่าอุณหภูมิคืออะไรคะ แบบเป็นค่าที่ใช้วัดระดับความร้อนเฉยๆเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวกับความร้อนนั่นเองค่ะ อ่ะ จากการทดลองนี้นะคะ คุณครูจะมาให้นักเรียนได้ดูการทดลองนี้กันดีกว่า โดยคุณครูขอถามนักเรียนหน่อยว่าน้ำที่มีอุณหภูมิเท่ากันเนี่ยจะมีความร้อนที่แตกต่างกันไหมคะ
ไม่ต่างค่ะ
อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันต่างหรือไม่ต่างเนาะ โดยคุณครูนะคะจะแบ่งน้ำในบีกเกอร์นะคะเป็นสองใบอย่างนี้เนาะ ก็คือใบแรกก็คือเนี่ยน้ำเยอะๆนะคะ คือใบ A นะคะ ส่วนใบนี้นะคะ น้ำน้อยก็จะเป็นใบ B อืม และคุณครูจะวัดอุณหภูมินะคะ อยู่ในอุณหภูมิที่เท่ากันนะ อ่า แล้วคุณครูก็จะนำน้ำแข็งนะคะ ที่มีปริมาณเท่ากันเนี่ย ใส่ลงไปในบีกเกอร์ทั้งสองใบในเวลาที่เท่ากันเลยนะคะ อ่า นักเรียน เอ่อ คุณครูเนี่ยคะ ขอถามนักเรียนหน่อยว่า เอ่อ นักเรียนคิดว่าในบีกเกอร์ทั้งสองใบนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
น้ำแข็งละลายค่ะ ถ้าบีกเกอร์ที่มีปริมาณน้ำมากเนี่ย น้ำแข็งจะละลายได้เร็วกว่าบีกเกอร์ที่มีปริมาณน้ำน้อยค่ะ
อ่า อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ โดยบีกเกอร์ที่มีปริมาณน้ำมากกว่าเนี่ย ก็จะละลายน้ำแข็งนะคะ ได้มากแล้วก็เร็วกว่าใช่ไหม แสดงให้เห็นว่าน้ำที่มีปริมาณมากกว่า ก็จะมีความร้อนมากกว่าน้ำที่มีปริมาณน้อยกว่าในอุณหภูมิที่เท่ากันนั่นเองค่ะ อืม
ครูคะ
อ่า
หนูสงสัยค่ะว่าทำไมครูบอกว่าถ้าบีกเกอร์ A ที่มีปริมาณน้ำมากเนี่ยจะมี
ค่ะ
ความร้อนมากกว่ามวลน้ำของบีกเกอร์ B อะค่ะ
อ่าก็เพราะว่าน้ำทั้งสองแก้วนะคะมีปริมาณความร้อนที่ไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าปริมาณความร้อนของแก้วน้ำ A เนี่ยนะคะมีมากกว่าแก้วน้ำ B เพราะว่าแก้ว A เนี่ยมีมวลและก็จำนวนโมเลกุลเนี่ยมากกว่าแก้วน้ำ B ค่ะจำนวนโมเลกุลของน้ำเนี่ยจะส่งผลให้ความร้อนเนี่ยไม่เท่ากันถ้าโมเลกุลมากกว่าปริมาณความร้อนก็จะมากนั่นเองค่ะอ่ะก็ง่ายๆก็คือสมมติว่าถ้าครูนะคะ เอาน้ำในบีกเกอร์ A เนี่ยไปต้มน้ำ ที่มีน้ำเยอะนะไปต้มน้ำและน้ำในบีกเกอร์ B ไปต้มน้ำเช่นกันเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ในบีกเกอร์ A นะคะมีการเคลื่อนตัวการสั่นแล้วก็การให้พลังงานความร้อนเนี่ยมากกว่าบีกเกอร์ B อยู่แล้วเนาะอืมก็จะในที่นี้เราก็เลยจะบอกได้ว่าถ้ามีมวลมากเนี่ยปริมาณความร้อนก็จะมากนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูการทดลองนี้กันดีกว่าว่าที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันจริงหรือว่าไม่จริงนะคะอ่ะการทดลองนี้นะคะครูจะให้ น้ำในปริมาณที่ไม่เท่ากันอีกแล้วเนาะก็คือบีกเกอร์ A แล้วก็บีกเกอร์บีกเกอร์ B นะคะก็คือคุณครูเนี่ยจะต้มน้ำในอุณหภูมิที่เท่ากันนะให้อุณหภูมิที่เท่ากันนักเรียนเนี่ยคิดว่า เมื่อคุณครูต้มน้ำเราจะใช้เวลาที่ต่างแตกต่างกันไหมคะในการต้มน้ำระหว่างบีกเกอร์ทั้งสองใบเนี่ย
แตกต่างค่ะ ถ้าปริมาณน้ำ
อ่าเพราะอะไรเอ่ย
น้ำมากเนี่ยจะใช้เวลานานมากกว่าน้ำน้อยค่ะ
อืม อ่าถูกต้องแล้วเหมือนกับที่ครูพูดไปตอนแรกเลยเนาะว่าน้ำที่มีปริมาณมากกว่าเนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาในการต้มน้ำมากกว่าเนาะเนื่องจากเราต้องใช้พลังงานความร้อนที่มากกว่าน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อยเนาะเพราะว่า เอ่อมวลที่มีมากกว่าก็จะมีพลังงานความร้อนเนี่ยมากกว่านั่นเองค่ะปริมาณความร้อนเนาะอืม ดังนั้นนะคะคุณครูก็จะสรุปได้ว่า เห็นไหม อ่าเห็นไหมเนี่ยมันก็จะแบบว่า ของฝั่งที่มีน้ำน้อยก็จะมีการเดือดได้ไวกว่าน้ำที่มีปริมาณมากเนาะอืม ก็จะสรุปได้ว่าอุณหภูมินะคะก็เป็นเพียงปริมาณแสดงค่าความร้อนเฉลี่ยของสสารเท่านั้นค่ะส่วนความร้อนเนี่ยนะคะ ก็จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของสสารนั้นนั่นเองถ้ามีปริมาณมากเนี่ยก็จะมีความร้อนที่มากเนาะแต่ถ้ามีปริมาณน้อยก็จะมีพลังงานความร้อนที่น้อยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาจนถึงตรงนี้แล้วนักเรียนคิดว่าความร้อนและอุณหภูมิเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่ะเพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าความร้อนเป็นเพียงพลังงานรูปแบบรูปแบบหนึ่งค่ะ เมื่อวัตถุเนี่ยได้รับความร้อนจะเกิดการสั่นแล้วก็ขยายตัวเป็นความร้อนค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิเนี่ยจะเป็นค่าที่ใช้วัดความร้อนค่ะครู
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ โดยคุณครูนะคะจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าความร้อนและอุณหภูมินะคะไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ ความร้อนเนี่ยก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งเมื่อวัตถุหรือสสารใดนะคะ ได้รับความร้อนแล้วเนี่ยก็จะเกิดการสั่นและการขยายตัวจนเกิดความร้อนนั่นเองค่ะ อืมก็เหมือนตัวอย่างแรกนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูเกี่ยวกับการต้มน้ำที่ใส่สีผสมอาหารลงไปเนาะก็จะเห็นว่าสีผสมอาหารเนี่ยน้ำในสีผสมอาหารนะคะ ก็จะมีการสั่นและการขยายตัวการเคลื่อนตัวขึ้นเนาะเมื่อได้รับความร้อน ต่อมาก็คืออุณหภูมิเนี่ยก็คือค่าหรือปริมาณที่ใช้บอกระดับความร้อน ก็ยกตัวอย่างคือเทอร์โมมิเตอร์ที่คุณครูบอกไปนะคะ ว่าเอ่อของเหลวด้านในเนาะเมื่อได้รับความร้อนแล้วเนี่ยของเหลวด้านในก็จะสูงขึ้น ก็คือความสูงของแอลกอฮอล์นั่นเองแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยอ่านค่าของอุณหภูมิได้นั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนควรรู้นะคะ ก็คือพลังงานความร้อนเนี่ยจะถ่ายโอนความร้อนจากสสารที่มีอุณหภูมิสูง ไปที่ที่มีอุณหภูมิต่ำยกตัวอย่างก็คือน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ ผสมกันก็คือเมื่อสสารที่มีอุณหภูมิที่ต่างกันนะคะ มาสัมผัสกันเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนขึ้นจากอุณหภูมิสูงไปยังอุณหภูมิต่ำจนวัตถุทั้งสองนะคะ มีอุณหภูมิที่เท่ากันนั่นเองค่ะอ่าตอนนี้นะคะนักเรียนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรที่ยังสงสัยเกี่ยวกับในเรื่องของความร้อนและอุณหภูมิไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะคุณครู
อ่างั้นคุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะงั้นเดี๋ยวเจอกันในคาบหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ